วันนี้จะมาทำส้มปลาซามอนค่ะ ปลาซามอนครึ่งกิโลนะคะ เราเอาหั่นเอาหนังออกแล้วล้างทำความสะอาดให้ดีค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยเล็กนะคะ แล้วก็มีเกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มีกระเทียมสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีพริกขี้หนูค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาหั่นเนื้อปลาแซลมอน หั่น หั่น หั่นเสร็จแล้วนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็สับสับค่ะปลาแซลมอนครึ่งกิโลค่ะ ปลาสดๆเลยค่ะ แล้วก็สับอย่างนี้ค่ะขอสับให้เสร็จก่อนนะ ค่อยมาดูกัน สับเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ เรามาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ใส่ข้าวนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวถ้วยเล็ก แล้วก็ใส่เกลือค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ จะมีกระเทียมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมค่ะ แล้วก็มาขยำขยำเลยนะคะ นวดให้เข้ากันค่ะ นวดจน นวดให้จนเครื่องมันเข้ากับเนื้อปลาค่ะ ส้มปลาแซลมอนค่ะ อร่อยค่ะ ใครชอบใส่ข้าวเยอะก็ใส่ได้นะคะ ใส่กระเทียมเยอะใครใส่ได้เพิ่มได้ ใครอยากใส่รสดีใส่ผงปรุงรสใส่อะไรใส่ได้หมดค่ะ อันนี้ไม่ใส่ค่ะ น้ำตาลก็ไม่ใส่ค่ะ ปลาแซลมอนเนื้อมันหวานอยู่แล้วค่ะ นวดจนเข้ากันค่ะ ถ้าเกลือไม่พอก็เพิ่มได้นะคะ เราชิมดู นวดไปชิมดู ปลาแซลมอนเนี่ย จะมันค่ะ นวดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน นวดเสร็จแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเรามาห่อกันเลยนะคะ ใช้กระดาษฟอยล์ห่อค่ะ กระดาษฟอยล์ค่ะ นี่นะคะ ห่อใส่กระดาษฟอยล์เลยค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูใส่ค่ะ ไม่มีใบตองค่ะ เอากระดาษฟอยล์ก็ได้ค่ะ เราไม่กินสุกเราก็เอาทั้งกระดาษฟอยล์ไปย่างไฟ ไปปิ้งไปย่างได้หมดค่ะ บีบแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ห่อเลยค่ะ ห่อไปเลย ห่อไปเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ห่อเสร็จแล้วค่ะ ห่อเสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาไว้สามวันนะคะ ให้มันเปรี้ยว อีกสามวันค่อยมาดูกันค่ะ ว่าส้มปลาแซลมอนจะเป็นยังไงค่ะ ปลาแซลมอน ครบสามวันค่ะ ปลาส้ม เรามาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เปรี้ยวพอดีเลยค่ะ สามวัน อร่อยด้วยนะคะ พากันไปทำดูนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ